ไหนนี่ก็ เนาะน้ำ โอเคตรงไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหรอนี่เรามาถึงตลาดนางรองแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมพี่ใหญ่เรากันเลย
อืมโอ้โอ้
วันนี้ขออนุญาตแต่งตัวง่ายๆ เพราะวันนี้ต้องไปหลายที่มาก
อืม
แต่งตัวง่ายๆสไตล์ไทยบ้าน
เนี่ยในบ้านตัวง่ายๆวันนี้ขออนุญาต เพราะว่าวันนี้คิดว่าคงต้องลุยเยอะ แล้วก็ ไทยบ้านเราเขาเขาเรียกอะไรนะหำหอมเราสไตล์ครอบครัวเนาะ มีอะไรก็ต้องมาอย่างเงี้ยครับมาเยี่ยมกัน
ใช่
อย่างเมื่อคืนเราก็พาน้องๆไปเปิดหมวกที่งานเผาไก่น้องกี่
ได้เผาไหม
ไม่ได้เผาเลยวันนี้เดี๋ยววันนี้ดูว่าจะทำอะไรได้บ้างไปเผาใหม่ นะเพราะเมื่อคืนคุณน้องไปเยอะสิบกว่าคนแล้วมันก็สนุกสนานไม่ปาก เดี๋ยวเราซื้อผลไม้ไปฝากพี่ใหญ่เราดีกว่า ซื้อไปกระสอบเลยไหมมันมันมีกระสอบด้วย นู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ
เอาดิ
นี
บ้านพี่ใหญ่คงมีเย่อะ
ซื้อ ซื้อผลไม้ฝากพี่ เอาแอปเปิลเนาะ
ครับพี่
แบบไหน
เอาแต่เจ้า
อันนี้
ไม่รู้อะไรอ่ะ
แบบดีให้แก ไม่ใช่อะไร มันกับองุ่นเนี่ย
อืม
นะ
เราจะได้กินด้วย
เออองุ่นกับองุ่น
มีนะคะมี
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย อย่างเงี้ย แล้วแอปเปิลโอ้นี่นี่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ทั้งหมดนั่นยี่สิบค่ะเราจะนานถูก
นี่อ่ะ อ่าสี่
ไลฟ์
มีมีถุงที่สวยไหมครับจะไปฝากเลย มีถุงมันที่สวยไหมเนี่ย ถุงเก่าที่สวยไหมถุงก็ จะไปไหว้ที่ที่ สวยแล้วเหรอ บ้านผมไม่เรียกสวยได้ยังไง แต่ว่าสวย
ร้อยยี่สิบ
แต่ว่าคนเราตีความคำว่าสวยไม่เหมือนกัน
ไม่มีปีกเลยนี่ยี่สิบบาท
ร้อยหนึ่งได้ไหมล่ะครับ
<laughs>
อ้าว อะไรวะ
เขาขอเราเราขอเขาคืนเออ
แล้วคนเรา
เขามียี่สิบบาทป่ะเราเราก็ขอเราเรามีร้อยหนึ่งป่ะเรา
โลกเราต้องรู้จักกันต่อรอง นี่คือเรื่องจริง
ไอ้เจ้าเบลกับพ่อตี
เออพ่อผมเนี่ยโคตรสุดๆเลยนะ
ยังไง
โอ้โหไม่ได้อะ
ขอแล้ว
ต่อแล้วต่ออีก <laughs> ต่อจนไม่เหลือต่อจนขอฟรีอ่ะพ่อผมอ่ะเจ้าระวังเด้ออีหลีแกต่อจนขอฟรีอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่จริงๆนี่มันซื้ออะไรง่ายดิ
เออ นี่ผมจะบอกว่าดูดูถ่านนะครับ เป็นธุรกิจหนึ่งที่อนาคตหำหอมเราจะทำ เดี๋ยวทำถ่านของหำหอมมาขาย
ใช่
เพราะว่าถ่านเชื่อไหมครับว่า ทุกวันนี้ถ่านไม่พอขายในตลาดนะ อย่างเล่นหมูกระทะอย่างเงี้ยครับที่ดูมันใช้เท่าไหร่แล้วถามว่าจริงๆทุกวันนี้มันมีเผาถ่านไหมไม่มีนะครับ จนปัจจุบันเนี้ยมันมี พี่ทำอยู่ที่ที่ลาวเนี่ยเขาส่งมา ทีนึงเนี่ย สมัยก่อนเขาดูมาสามสิบตัน
เฮ้ยพี่เรามาเรามาผิดทางเนี่ยเข้าหลังบ้านเขาเด่นอ๋ออ้อมตรงนู้นได้
นี่ไงบ้านแก
เออ
ใช่ไหม
ใช่
นี่
ใช่
นี่ครับในทุนใหญ่เราให้ทุนทำหอมภาคแรกสามร้อยล้าน
ใช่
พี่ก้างมันมีจังอยู่แล้ว พี่ก้างครับอยู่ไหนอ่ะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไว้มาเยี่ยม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
นั่งกันนั่งกัน
เอ้ยนี่ไม่ครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมา
เออ
แม่มาเยี่ยมเราไม่ฝากครับ วันก่อนพี่กั้งไปไม่ได้ดูแลพี่กั้งเลยขอโทษดีพี่กั้ง
โอ้ไม่เป็นไร
อืม
เมื่อคืน
ไม่เป็นไร
พอดีวันนั้นแบบ
รีบพอดีจะไปวิ่งที่นู่นด้วย
เออแล้วไปแล้วไม่ดูแลพี่กั้งเลยก็เลยโอ๊ย
ครับ
มาหาพี่กั้งดีกว่า
อ๋อ
ขอโทษขอโทษดี
ครับผมไม่เป็นไรครับ
นะได้ครับเดี๋ยวนั่งเล่นแป๊บนึงไปแล้วพี่
อ๋อ
พอดีเดี๋ยว มารอบนี้จะมาจัดการเรื่อง ดนตรี กับนักร้อง
อ่ะฮะ
เพราะว่าดนตรีบางเพลงเขาทำเสร็จแล้วแล้วเขาจะมาให้ตรวจอะไรดนตรี ที่ทีมนาคาวาไรตี้เนี่ย